ครับแล้วนี้เราก็จะพามาดูตลาดคลองเตยนะขายไก่มากเยอะมากเลยไก่ไก่สดนี่ตลาดคลองเตยถือว่าเยอะมาก ดูนะเดี๋ยวพาเดินดูในตลาดนะ คนเยอะมากเลย ไก่ตลาดคลองเตยนี่ถูกมากเลย ปกติเวลาซื้อไก่ไปทำกินก็จะซื้อที่คลองเตยนี่แหละ เป็นตลาดที่ขายของอีสานเยอะมากเลย ดูนะฮะ ปลาช่อนตัวโตๆทั้งนั้นเลย มีทั้งสดๆแล้วก็ทำสำเร็จแล้ว อืม ดูบรรยากาศ เดี๋ยวพาไปดูร้านขายไข่มดแดงปกติเราเวลามาซื้อไข่มดแดงก็จะต้องมาซื้อที่คลองเตย มาดูนะช่วงนี้ไข่มดแดงเยอะมากเลย อ่าแล้วราคาไม่แพงด้วยช่วงนี้ดูดูนี่คือไข่มดแดง อ่า เดี๋ยว พามาดู ดูนะมีหอย หอยขมด้วย ผักหวาน ดูไข่มดแดงอย่างเยอะเลย อ่ามาดูนี่คือไข่มดแดงอย่างเยอะมากเลย เขาจะชั่งเป็นกิโลกิโลไว้ แล้วก็นี้พวกเห็ดขอนเห็ดขอนขาว ขายเป็นกิโลเหมือนกัน เยอะมาก มาดูนะฮะนี่คือไข่มดแดง เป็นกิโล ช่วงนี้น่าจะถูก อืม ดูนะนี่เนี่ย อ่าให้ดูใกล้ๆเลย เขาจะบรรจุถุงถุงละกิโลกิโลน่าจะตอนนี้น่าจะกิโลละสี่ร้อยนะ ราคาไม่แพงตอนนี้ ดูนะฮะโอ้คนนี่กำลังเยอะเลย นี่นี่ถือว่าสายแล้วถ้ามาช่วงเช้าๆนี่ยิ่งจะคนเยอะกว่านี้ เดี๋ยวพาไปดูข้างใน